สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของแนวทางฮานอยประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็ 2 กับ 3 มีตัวกันตัวรองก็คือ 4 กับ 6 เนาะ 2 ก็ 2 0 2 2 2 2 3 2 4 2 6 3 ก็ 3 0 3 1 3 3 3 5 3 6 4 0 4 1 4 2 4 6 6 0 6 2 6 3 6 4 3 ตัวก็ 2 4 6 6 2 3 6 2 0 6 4 6 9พิเศษเด่น 8 กับ 6 0 กับ 2 เนาะ 80 82 83 85 86 87 ต่อท้ายด้วย 58 นะคะ 60 62 63 65 68 69 0 ก็ 0 0 0 0 3 0 4 0 6 0 8 ต่อท้ายด้วย 70 เนาะ 20 23 24 25 26 28 29 เลยเนาะ ต่อท้ายด้วย 42 3 ตัวก็ 4 6 9 7 6 2 7 8 3 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อถูกบนถูกล่างถูก3ตัวตรงๆได้ยิ่งดีเนาะ รู้สึกว่าฮานอยมันจะปิ๋วกันแทบทุกรายเด้อ ปกติ ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 7 4 กับ 1 เนาะ 90 93 97 98 92 99 7 ก็ 74 71 75 77 78 79 เนาะ 4 ก็ 41 42 45 47 1 ก็ 1 1 1 3 1 4 1 5 1 7 ปกติกับ VIP มันจะเข้ากันเด้อเลขมันจะเหมือนกันเนาะ VIP เด่น 3 กับ 1 ตัวกันตัวรองก็คือ 2 กับ 5 เนาะ 30 31 32 33 35 39 93 1 ก็ 1 1 1 5 1 6 1 8 1 9 20 21 25 28 29 50 51 52 53 55 59 95 เด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะเฮงๆรวยๆเด้อ ถูก3ตัวตรงๆได้ยิ่งดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ